ครับก็วันนี้มารีวิวงานส่งเหมือนเดิมนะครับ ก็มีสองตัวนะครับ ไม่ได้สลับสีกันนะครับ ใส่ถูกฐานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ของลูกค้าท่านนี้นะครับ ต้องการ Olympus เอส ดี สามสิบ ที่เป็นฐานใหญ่ ซึ่งเป็นฐานสีดำแบบนี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านนี้เอาเป็นกล้อง Olympus เอส ดี สามสิบบวกกับเลนส์เสริมยกสูง แล้วก็ต้องการเป็นตัวสีดำนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเป็นผู้หญิงครับ ก็เลยจัด เป็นตัวสีครีมนี้ให้นะครับ เพราะว่ามันสวยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ด้วยความพิเศษอย่างที่บอกอย่างที่รีวิวไปหลายๆคลิปครับ ตัวนี้ เขาเป็นตัวที่โยกปัดสะบัดหลบได้ โยกปัดสะบัดหลบได้หมายถึงว่าตอนทำงานเสร็จแล้วนะครับ ก็ปัดมาอย่างนี้เลยนะครับ มันหลบมาอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งจริงตัวเล็กแบบนี้ก็ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะ หมุน ไปทั้งฐานหรือว่าต้องมีตัวตัวเสริมมานะครับ ก็ โดยรวมแล้วตัวตัวนี้ใช้งานก็ค่อนข้างจะคุ้มค่ากว่านะครับ เพราะว่าตัว คอกล้องเขาค่อนข้างจะยาวกว่านะครับ ได้ลึกกว่าด้วยนะครับอ่ะ ทีนี้ก็มาดูตัวกล้องนะครับว่าความชัดเป็นไงนะครับมา เอาเป็นตัวนี้ก่อนนะครับนี่ ของลูกค้าท่านนี้นะครับ เดี๋ยวส่องเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ไปดูภาพกันครับ นี่ เอ่อตัวนี้ ใส่เลนส์เสริมยกสูงนะครับ ภาพก็จะได้กว้างๆเลยนะครับ เห็นเต็มบอร์ดเห็นไหมครับ ลายเส้นนี้เห็นชัดเจนเลย อันนี้เป็นภาพที่สิบเท่านะครับ ภาพที่สิบเท่า ไปดูภาพที่สามสิบเท่านะครับ ปัดไปอย่างนี้ครับ ภาพก็จะวาร์ปมาเป็นที่สามสิบเท่า แบบนี้นะครับ ดูครับ เห็น ลายบนบอร์ดชัดเจนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปบ้างครับลูกค้าท่านนี้ครับ เอาเป็นเลนส์เสริมยกสูงเหมือนกันนะครับ เลนส์เสริมยกสูงก็ใส่ขึ้นสุดเสาอย่างนี้เลยนะครับ แนะนำให้ตั้งขึ้นสุดเสาอย่างนี้เลย แต่อันนี้จริงก็ยังขึ้นได้อยู่นะครับ ยังขยับคอกล้องขึ้นได้อีกนะครับ ยังขยับคอกล้องขึ้นได้อีก นะครับ ก็ ไปดูภาพกันเลยครับ นี่ ตัวนี้ก็เห็นแบบเต็มซิงค์เลยนะครับ กว้างเลยแบบนี้นะครับ ไปดูภาพที่ สามสิบเท่ากันนะครับ ดูครับลายเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ สีสองตัวนี้อาจจะดูส่องไม่เหมือนกันเพราะว่า ด้วยด้วยสีของบอร์ดด้วยนะครับโดยรวมแล้ว เห็นชัดเจนดีครับมาดู ตรงนี้อีกทีก็ได้ครับนี่ มาดูนะครับ ดู ถ้าเป็นบอร์ดสีนี้เวลาส่องมาภาพจะสวยนะครับ มาดูสามสิบเท่านะครับ ดูครับ อ่าโอเคนะครับตามนี้ครับผม ท่านใดสนใจก็ทักถามได้นะครับโดยเฉพาะฐานแบบนี้นี่ เอ่อมีจำนวนจำกัดนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ ทำไว้มีไม่กี่ชุดนะครับได้ฐานมาไม่กี่ชุดนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักถามได้กล้องชุดแบบนี้ สี่พัน นะครับเลนเสริมยกสูงห้าร้อยก็เป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ แบบนี้เอาเป็น เอ่อพร้อมฐานใหญ่นะครับก็ turn รับ turn ฐานเล็กแล้วก็เพิ่มเงินเอาฐานใหญ่สรุปชุดนี้ ห้าพัน นะครับแล้วก็เอ่อ มีของเลนเสริมยกสูงเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับก็ ห้าร้อยบาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักถามเข้ามาได้นะครับของมี ส่ง ทุกวันนะครับก็จะรีวิวทุกวันถ้าได้ส่งนะครับผมขอบคุณครับ